มาเต็มว่ะมาเต็มว่ะ
เจ้าหญิงเจ้าชายวันนี้สวยมาก พี่พีทก็หล่อ พี่ผมก็สวย เดี๋ยวเรามาหาเพลงที่แบบว่าให้เขาเข้าแล้วแบบว่า น่ารักน่ารักดีกว่า
เออเข้ามาแล้วแบบ
ละครเวทีเลย
นะเป็นละครเวทีนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ดูเป็นแบบว่าเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายวิ่งเข้ามา
ให้เขาเดินก็ได้ พี่ไม่พอวิ่ง
นี่อย่างเงี้ยแบบ slow motion ไงให้เขา slow motion เข้ามาดีกว่าอย่างเงี้ย
ได้
slow เองอ่ะ slow เอง
เรามา
พี่ปูพี่พีท
เราได้เซ็ตไปให้เรียบร้อยแล้วทุกคน
นะพี่
เตรียมได้เลย
พี่พีท
slow slow นะพี่
พี่พีทต้องเข้าขวากล้องพี่ผมเข้าซ้ายอ่ะเขาอยากเดินพร้อมกันเลยอ่ะเขาไม่เขาเลือกฝั่งเข้าอยู่
คนละคนละ
ออกก่อน
อ่ะลบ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 
พี่พีทต้อง slow เองนะเพราะกล้องไม่ slow นะคะ
ได้ครับ
โอเค
slow ได้นะ
slow ด้วยตัวเองนะคะ
และทั้งคู่ก็มาบรรจบกัน เฮ้ยคุณจิ้นตามว่ะนี่อะไรวะเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยทำไมเราดูแล้วเราเขินเองอะจิ้นตามเลยอะ
ชายลุกเก่งมาก
อะไรอะ
เฮ้ยได้ได้
ขออนุญาตแบบไม่เรียกพี่พีทไม่เหมือนเดิมเว้ย
เฮ้ยชอบอ่ะชอบชอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แบบใหม่แบบสับแบบใหม่แบบสับ
ให้ลูกมาด้วย นี่ลูก
ทำไมอะพี่นี่ชื่ออะไรเนี่ย
บุรพาน้อย
บุรพาน้อย
หน้าตาสวย
ดัดแปลงจากบูบูเหรอ
เออใกล้กันใกล้กัน แต่งตัวสวยเห็นไหมน้องน่ารัก
โอ้ยน่ารักเกิ
อันนี้ตุ๊กตามีขายจริงไหมเนี่ย
มีจริง เฮ้ยแต่เราไม่ได้เอามาขายวันนี้
ไม่แล้วคือว่าตุ๊กตานี่ดังเหรอ
เออช่วงนี้เขามา
ใครให้กระแสเขาอะ
นี่ติดขนตาด้วยวันนี้ติดขนตาให้
กำลังมาแล้วจะไปเมื่อไหร่อ่ะ
ให้สนใจไหมครับ
น่ากลัวมากเลยอ่ะอ๋อแต่มันน่ารักเนาะ
ขออนุญาตแป๊บนึง
อุ้ยใครติดขนตา
เทรนใหม่ให้วันนี้ คนไทยคนแรก
บุรพาน้อย
บุรพานะครับ
บุรพา
รับรองมันต้องขายดีเนี่ยแหละ
หนูมาจากไหนอะลูก
คุณพี่มันคือตัวอะไรอะครับ
มันชื่อบุรพาจริง
บ้านบุ๋ม
หนูมาจากไหนอะลูก
มันมาจากไหนนะ
ซื้อมาไง
ครับ ครับ
เฮ้ยพี่พี
อะไรอ่ะ
ถุงน่องหายข้างนึง
เก็บไว้ตรงนี้วิเจอ
เปิดเห็นหมดเลย
หันกลับมาเดี๋ยวเขาหาว่าไอ้นี่
นะ
เอาไปขาย
น่ารักมากนะผ่านไปอีกคู่หนึ่งแสนน่ารัก แล้วพี่พีทเดี๋ยวนี้เขา
ช้อปปิ้ง
ฮะ